ธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์ จริงๆธาตุอาหารมีครบ แต่ว่าอยู่ใน ช่วงที่ยังไม่เป็นประโยชน์ก็คือว่ายังเอาไปกินไม่ได้
ครับ
ยกตัวอย่างตัวกลางเนี่ย
อ่าก็ต้องปรับ พี เอช ให้
อ่าครับตัวกลางเนี่ย ค่าตัว P เนี่ยตัวกลางเนี่ยถ้าดินเป็นกรด ตัว P เนี่ยจะอยู่ในรูปที่แบบ เหมือนเอาไปกินไม่ได้พืชดูดดูดเข้าไปกินไม่ได้
ดูดดูดดูดเข้าไม่ได้พืชน่ะ ในดินมันบ่อึดกินกับมันตั้งใส่จานไว้คือเฮานี่แหละ
ตัวอย่างที่
แต่ตัวมันน่ะรากมันมันปรับคากันบ่ทันใดมันบ่ประสานกัน
ครับ
เพราะว่าก็ร่างกายมันดึงบ่ได้ไงเพราะว่าไอ้ดินมันเป็นด่างอยู่แม่นบ่ล่ะเออเห็นอาหารก็จักสิไปจังใดบัดนี้ด่างมันก็ขวางกันนั่นก็ขวางพืชเนี่ยมันกินทางราก ตัวกลางเนี่ยมันคือช่วยเรื่องรากฟอสฟอรัสเนี่ยเออเห็นไหมพอตัวนี้มันมันมันเห็นอาหารอยู่เนี่ยมันไปจ่อกันอยู่เนี่ย
ครับอาจารย์
เออแต่แต่มันบ่สามารถดูดได้ตอนนี้เขาต้องไปปรับตัวนี้ให้มันลงเพราะว่าถ้าเป็นเป็นด่างมันสิแสดงอาการให้เห็นเพราะว่าเขตเขตนี้มันจะเป็นโรคใบโรคใบเหลืองเนาะ
ครับ
อ่ะวันนี้ก็ทางท่านมหินทรหัวหน้าพัฒนาที่ดินของลพบุรีได้มาเยี่ยมชมโรงปุ๋ยศูนย์วิสาหกิจชุมชนเนาะที่นี่เป็นศูนย์วิสาหกิจชุมชนดินน้ำลมไฟสะอาดลพบุรีก็ได้มาเยี่ยมเยียนและมีเกษตรกรคุณแม่มาจากไหนเนาะเนี่ยเนาะ
นครสวรรค์ค่ะ
ค่ะอ่า <laughs> สวัสดีท่านหัวหน้าท่านมาเยี่ยมแล้วก็ มาดูว่าพอดหนึ่งถึงพอดสิบห้าที่กรมพัฒนาที่ดินให้เรามาประยุกต์ในการทำปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆให้กับเกษตรกรใช้เนี่ย มันมีคุณสมบัติอะไรมั่งอืม ไอ้หนึ่งถึงสิบห้าเนี่ยมันดีทั้งนั้นแหละครับของกรมวิชาการของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเออเพราะว่าท่านมาเห็นตอนท่านก็ดูอยู่ตรงนี้อยู่ช่วยเหลือเกษตรกรไปแต่ว่าเนื่องจากว่าหน่วยงานคงไม่มีเวลามาทำอย่างนี้เนาะท่านหัวหน้า
ก็มันก็ต้อง
<laughs> มีมีมีมั่งแต่เออ
ตัวที่จะทำในลักษณะของวอลลุ่มเยอะๆอย่างเงี้ยก็ก็คงจะต้องให้พวกเราช่วยๆกัน
ครับนั่นแหละ ครับผม
ในเครือข่ายของเราช่วยกันเพราะว่าทางทางกรมก็จะสนับสนุนในเรื่องของความรู้เนาะ
ครับครับผม
ครับในเรื่องของความรู้แล้วก็สาธิต
อืม ครับ
ให้ความรู้กับตัวเกษตรกรเป็นหลัก
ว่าเป็นมาไปเรียนรู้มาว่าได้อะไรมาไว้เรามาทำตอนนี้มาทำเนี่ยก็คือว่าของเรามันเป็นวิสาหกิจที่ค่อนข้างจะทำในปริมาณมาก
ว่า
อ่าได้บางอย่างมาได้ความรู้บางอย่างมาบางทีอาจจะไม่ได้ทำแบบตรงๆเหมือนท่านอ่าท่านหัวหน้าท่านอธิบายให้ให้ให้หน่วยงานอธิบายมาเราก็มายุกมาประยุกต์ เอาง่ายๆว่าคือบางเทื่อต้มไก่เนี่ย มันกับบ่ต้มคือกันดอกแต่ว่าให้มันเป็นต้มไก่อะนะเอาง่าย
บ่มีบางน้ำใส่มะขามก็ได้
ๆเออเออนั่นแหละประมาณนั่นละเออประมาณนั่นแหละ
ให้มันส้ม
ใช่ครับ
<laughs> คือคือคือมันประยุกต์คือมันประยุกต์หาขอแต่มันแซ่บมันนัวอะไรประมาณนี้ครับคือพอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้าเนี่ยทางหน่วยงานราชการเขาก็มีแจกให้เกษตรกรอยู่แล้วแหละเออแต่ว่าอ่าบางทีก็ไม่ได้ทำทำเยอะเหมือนกลุ่มอย่างกลุ่มของอาจารย์เนี่ยทำค่อนข้างจะเยอะอ่าเพราะว่ามีเครือข่ายมารับของออกไปช่วยกันประสานงานกันหลายๆต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นน้ำหมักก็ดีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยก็ดีปุ๋ยที่เราเห็นกองๆอยู่เนี่ย
ประยุกต์ประยุกต์
อันนี้คือปุ๋ยอินทรีย์อ่าตัวตัว N ก็มี N เรามีอยู่หนึ่งกว่า P แล้วก็อยู่มีประมาณสัก สองจุดเจ็ด สองจุดแปด แต่ K เราจะเลอะหน่อยเพราะประมาณมี สี่ถึงห้า แล้วแต่หลอดแต่หลอดแต่ว่าจะคุมคนอยู่ประมาณนี้แล้วเราจะมีแคลเซียมแมกนีเซียมแคลเซียมแมกนีเซียมมันได้จากอะไรก็ได้จากยิปซัม คืออาจารย์จะใช้ยิปซัมมันจะเป็นเนื้อขาวๆอ่ามันจะมาผสมอ่าแต่บางบางทีเขาบอกว่าอ่าก็แล้วเป็นการประยุกต์เนาะเออต้มไก่สิใส่บักขามก็ได้สิใส่บักนาวก็ได้เออกับบางคนบ่มักกับบ่ใส่
ใส่ทั้งสองอย่างก็ได้
ของอาจารย์ครับของอาจารย์นี่จะเอาไปหมักไว้ในกองปุ๋ยเลยจริงๆแล้วเขาเราก็เรียนมาเขาอาจจะบอกว่าไปแยกใครแยกมันแต่เนื่องจากว่าอาจารย์ต้องการแปลงให้มันเป็นมูลค้างคาวคือมูลค้างคาวเนี่ยเวลามันขี่มันขี่ในถ้ำบ่มีผู้ใดไปย่อยให้มันตอกมันก็เอาขี่เอาเหี่ยวมันละย่อยพอย่อยแล้วปุ๊บนี่มูลค้างคาวนี่ค่าฟอสฟอรัสมันจะสูงเห็นบอกไปใส่หยังเลยงามวันนี้อาจารย์ก็มาหมักไว้ทีละสามปีสี่ปีห้าปีให้มันคุกกันอยู่หันละครับให้มันยองกันมุนอุ้ยปุ้ยอยู่หันละเออให้มันกลายเป็นว่าเออเฮาเช็คออกมาแล้วฟอสฟอรัสเฮาเสียเอาเท่าใดเฮาก็ไปปรับหาอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือยิปซัมยิปซัมแล้วก็มีฮิวมัสฮิวมัสก็คือซากพืชซากสัตว์ที่มันสะสมกันมาเป็นอ่าได้พันสี่ร้อยล้านปีน่ะอ่าพวกนี้มันเป็นบ้านอยู่ของจุลินทรีย์และมันมีพวกเกี่ยวกับอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะธาตุอาหารที่พืชมันมันโดนไฟไฟภูเขาไฟระเบิดน่ะมันตกค้าง พวกนี้มันสิมาซอยเรื่องหลายๆอย่างให้พืชเห็นป่ะมันสิเฮ็ดให้พืชมันโตเร็วอย่างที่ว่าที่ผมบอกว่ามีแคลเซียมแมกนีเซียมเพราะว่าตัวยิปซัมมันจะมีธาตุอาหารอยู่สี่ตัวในตัวมันเองก็คือมีฟอสฟอรัส มีแคลเซียมแมกนีเซียมและกำมะถัน
ครับ
เราปลูกมันแค่เท่าไหร่สามเดือนนิดๆนะเราได้มัน เจ็ดแปดโลแล้ว อ่าเห็นไหม มันชาวบ้านที่มันชาวบ้านที่เราขี่รถมาต้นแค่นี้เออมันที่นี่มันต้นแค่นี้ไม่ใช่ว่าที่เรามีปุ๋ยเกินเขานะ
ครับ
คือเราปรับกระบวนการสมดุลได้
ครับ
อ่าไม่ว่าจะเป็น พี เอช ไม่ว่าอะไรจะมาปรับสมดุลได้คือคนนั่นแหละการปรับสมดุลได้ปุ๊บมันก็เฮ็ดงานได้ปกติเนี่ยถ้าถ้าเรื่องต่างๆเรื่องวิชาการก็ก็ไปปรึกษาทางหัวหน้าอยู่แล้วอ่าผมก็มีลูกน้องของหัวหน้าบางทีผมไปไม่เจอหัวหน้าผมก็ปรึกษาทางหัวหน้าหัวหน้าก็ก็จะมีเอกสารและมีเจ้าหน้าที่บริการอยู่แล้วคือเมื่อก่อนก็ผมก็อยู่หลายจังหวัดเนาะหัวหน้า <laughs>
คือไปช่วยพี่น้องมาหลายจังหวัดแล้ว
เอาถ้า เออเออก็ตอนนี้ก็ยี่สิบเอ็ดผมเป็นคนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองจังหวัดละ <laughs> ตอนนี้ก็เป็นคนลำปางละ
ครับ
<laughs> ไปทุกที่ก็ไปประสานกับกรมพัฒนาที่ดินกับเกษตรจังหวัดทุกที่แหละครับอ่าก็คือว่าไปทุกที่ก็จะรู้จักกันกันหมดเออทางด้านไปหาคนนั้นคนนี้ก็บอกว่าคือต่างคนต่างทำงานคนละหน้าที่ทางหัวหน้าก็จะเป็นหน่วยงานหลัก
ครับ ครับ ครับ
มีความรู้มาจากกระทรวงอะไรต่างๆก็หน่วยงานหลักอยู่แล้วแหละ
ครับ
ของเราเนี่ยเป็นหน่วยเป็นมือเป็นขาให้
ครับ
เออเพราะว่าถ้าพวกเราไม่เป็นมือเป็นขาให้ก็ไม่รู้หัวหน้าจะเอาความรู้ไปให้ใคร
ครับ
<laughs> ใช่ไหมหัวหน้าคือ
ครับแล้วอย่างอย่างส่วนไหนของ อ่ากรมพัฒนาที่ดินของจังหวัดเนี่ยเข้ามาช่วยในส่วนไหนบ้างครับอาจารย์ในเรื่องของวิสาหกิจ
ก็หลักๆก็เรื่องด้านด้านการให้ความรู้เรื่องพอดอครับไม่ว่าจะเป็นพอหนึ่งแห่งไรพอดอสองอย่างนี้ก็ต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกว่าต้มไก่เนี่ยมันบ่มักบักขามมันก็ไปใส่บักนาว
อ๋อ ครับ ครับ
บ่มักยังทั้งสองอย่างก็เอาทิ้งไปไปหาอย่างอื่นใส่อย่างสิใส่มดแดงได้บ่มันก็ได้แต่ว่าในการสอนเขาก็จะสอนเป็นหลักวิชาการนะหัวหน้าเนาะเออวิชาการก็จะบอกว่าเอานั้นเอานั้นใส่แต่บางบางเทื่อเฮาบ่มีใส่เฮาก็บ่ต้องใส่
ครับ
เฮ็ดจังไดมันสิไปกองร่วมกันอุ้ยปุ้ยอยู่หันได้ มันบ่กล้าตายเหมือนดอกนะอ่าอาจารย์กับประยุกต์ให้มันเฮ็ดงานง่ายว่าซั่นมันสิเฮ็ดงานลำบาก
ครับ ครับ
พอเห็นงานลำบากเฮาสิขี้คร้านเฮาบ่อยากเฮ็ดเด้
แมน
แม่นบ่ล่ะเออขนของมากองมันเทื่อนเทื่อนเทื่อนรถสิบล้อแล่นจนล้านพังจังซี่ <laughs> คือที่นี่เป็นศูนย์ค่อนข้างจะใหญ่ ใหญ่ไม่พอใหญ่มาก
ครับ
ใหญ่จนคนมาหาบ่เจอหั่นน่ะ
<laughs> บาง <laughs> นั่นแหละบางทีก็
อยู่ในซอก
คือหัวหน้าท่านก็มีงานรัดตัวเนาะว่ามันไม่ค่อยมาเยี่ยมเท่าไหร่แต่ว่าก็มาตอนหลังๆมาก็อาจจะได้มาเรื่อยๆอยู่หรอก
ครับ ครับ
เพราะว่าบางทีความรู้ผมก็ต้องประสานกับท่าน
ครับ
ครับอันนี้ก็คือหน่วยงานทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดหรือว่าทางทุกคนนั่นแหละครับเพราะอันนี้มันเป็นงานของทางหน่วยงานราชการอยู่แล้วนะท่านเนาะอ่าไม่ว่าจะกรมไปหาที่ไหนก็คือคือราษฎรไปหานะเขาว่าการอะไรขาดหรอก
ครับแมน
เกษตรกรไปหาเราก็
เออ
เขายิ่งอยาก
ยินดียินดีให้ความช่วย
เออ
ให้ไป
ครับนั่นแหละควรอยู่ที่
เหลือครับ ครับ ยินดี
เรา
ว่าเราเราอยาก
ให้ความช่วยเหลือ
น่ะไม่ไปเอง
ได้อะไร
ครับ
ครับ
อืม
ผมผมผมแนะนำนะโดยเฉพาะวันนี้ถ้าคลิปตัวนี้ออกนะคนลพบุรีเนี่ยที่กรมพัฒนาที่ดินเราเนี่ยสารพัดความรู้ที่อยากได้
ครับ
อืมอ่าถ้าไปหาไม่เจอเนี่ยถามหาถามหาหัวหน้าได้เลย
ครับ
<laughs> อ่า
หัวหน้าครับถ้าเกิดอยากเอ่อในเรื่องของปุ๋ยอินทรีย์ในเรื่องของการฟื้นฟูแม่ธรณีเนี่ยหัวหน้ามีอะไรอยากบอกพี่น้องเกษตรกรบ้างไหมครับผม
ก็คือเอาจริงๆอ่ะเรื่องของการใช้ดินเนาะการใช้ดินเนี่ยมันจริงๆแล้วมันเราถนัดในเรื่องของการเติมเราเราคิดว่าอันไหนมันเราคิดเอาเองอะว่าอันไหนมันขาด
ครับ
เราก็เติมทั้งๆที่เรายังไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วมันขาดอะไรเหมือนเราเราไม่
ครับ
อืม
สบายเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรเราต้องไปหาหมอก่อนหมอถึงจะบอกเราว่าเราเป็นอะไร
ครับ ครับ
เราต้องกินยาอะไรก็เหมือนกันครับดินเนี่ยมันเขาก็เวลาเขาขาดเขาก็แสดงอาการขาดบ้างไม่แสดงอาการขาดบ้างบางทีเขาแสดงอาการขาดอย่างคนที่มีประสบการณ์อย่างอาจารย์พจน์ก็จะรู้ว่าพืชแสดงอาการอย่างนี้ดินขาดอะไรแต่บางทีหลายๆตัวเขาไม่ได้แสดงอาการออกมาให้เราเห็นเพราะฉะนั้นเราผมว่าที่ดินก็ก็จะช่วยในเรื่องของการวินิจฉัยให้ว่าดินเราขาดอะไรเราเราจะสร้างสมดุลให้กับมันยังไงอาจารย์พจน์ก็จะมีความรู้เรื่องการสร้างสมดุลเรื่องธาตุอาหารเนี่ยเขาจะมีความรู้เรื่องนี้เพราะหน้าที่ดินเองก็ให้ความรู้เรื่องการให้สมดุลธาตุอาหารเหมือนกันว่าถ้ามันขาดตัวนี้เราต้องเติมยังไง
อืม ครับ อืม ครับ
ทำยังไงให้ดินมีความสมดุลเรื่องธาตุอาหาร
ครับ
ในส่วนของหมอดินกับเครือข่ายหมอดินต่างๆที่ทำเนี่ยเราจะเน้นในเรื่องของการสมดุลธาตุอาหารแบบธรรมชาติเนาะให้
ครับผม
ให้ให้ธาตุอาหารโดยธรรมชาติให้ด้วยวัสดุธรรมชาติด้วยวัสดุที่
โดย หลีกหลีกเลี่ยงเคมี
เป็นหลีกเลี่ยงกันการใช้
ครับ
แต่ถามว่าให้ใช้ไหมก็ยังให้ใช้
เคมี ก็ยังให้ใช้
ครับเพราะว่าหนึ่งบางเรื่องบางเรื่องมันไม่มีในธรรมชาติ
ครับ ครับ
อ่ะอย่างวันนั้นก็เคยได้คุยนั่งคุยกับหัวหน้านะว่าคือเคมีบางตัวในธรรมชาติมันไม่มีแล้วทุกวันนี้
ใช่
อืม
ถามว่ามันจะมีได้ยังไงมันใช้มากี่ร้อยปีแล้ว
ครับ
อย่างธาตุโบรอนอย่างเงี้ย
ครับ
เห็นไหมหัวหน้าที่เราผมถามมานะ
ก็เป็นธรรมชาติครับ
มัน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 สร้างจากธรรมชาติไม่ได้แล้ว
แล้วดินแต่ละตัวมันก็โดยธรรมชาติเขาก็จะมีแร่ธาตุอาหารที่แตกแตกต่างกันไป
อ่า ครับ
ครับ
อย่าง ในโซนลพบุรีสระบุรีนครสวรรค์อย่างเงี้ยดินโซนนี้เขาก็จะไม่ขาดธาตุโพแทสเซียมยกตัวอย่างนะครับ
ครับครับ
ไม่ค่อยขาดอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอย่างทางภาคอีสานเราจะขาด อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแต่ละที่มันไม่เหมือนกันแต่ว่าการเติมเราก็ต้องรู้ว่าขาดเท่าไหร่ขาดมากน้อยเท่าไหร่พืชต้องการเท่าไหร่เราต้อง
ครับ
ครับ
เราต้องเราต้องให้ความรู้กับเกษตรกรอย่างนี้
อ่าอย่างที่อย่างที่หัวหน้าพูดเมื่อกี้เนี่ยที่มันไม่ขาดโพแทสเซียมเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขตนี้มันเขตดินเหนียว
อย่างนั้น
ครับ
เขตดินเหนียวแล้วก็เขตที่มีหินเขาเรียกว่าหิน
เห็น
หินหินหินเป็นองค์ประกอบ
เห็นประกอบ ครับ
ฉะนั้นพวกนี้เนี่ย ดินเหนียวมันจะรักกัน
อื
คักกัวเซียว
ม
มันจะกอดกันไว้อยู่นั่นแหละเออกับโพแทสเซียมเนี่ยจะไม่โรคอะไร
ครับ
ว่าไขมันแฝดกับไขมันเป็นคนเนี่ยก็คือฝาแฝดแอลติดกันเนี่ย เออมันจะแยกออกจากดินเหนียวมาหาพืชได้กรณีเดียว
อ๋อ ครับ
พ่อดอสิบหาตัวนะครับมีปัญญาเอามันใส่ใส่เข้าไป
เพราะมีขยายหรือว่าสรุปสั้นๆเป็นหัวข้อเลยไหมครับอาจารย์ว่าพอดอสิบห้าตัวเนี่ยมัน
เออ ค่ะ เออ
มันมีอะไรบ้างอาจารย์พอจะบอกพี่น้องได้ไหม
ก็ก็พอดอหนึ่งก็เป็นพวกย่อยสลายวัสดุซากพืชต่างๆนะพอดอสองก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องน้ำหมักอ่าพอดอหกดอเจ็ดดอแปดพวกนี้ก็เป็นเรื่องอ่าจุลินทรีย์ที่เกี่ยวกับโรคพืชไม่ว่าจะเป็นบิวเวอเรียเมทาไลเซียมใช่ไหมและเชื้อบีทีใช่ไหมแล้วก็ไอ้พวกกลุ่มไมโครไลซ่าอ่าแล้วก็กลุ่มบาซิลัสเห็นไหมแล้วก็จะมีบาซิลัสทั้งสามตัวซีเรียสอ่าโพลพัสไอไอไอโพลพัสแล้วก็ไอซับซิลิสแล้วก็มีอีกพวกหนึ่งก็คือพวกไตโคโดมาแล้วก็กลุ่มพวกหนึ่งก็คือกลุ่มพวกสังเคราะห์แสง
ครับ ครับ ครับ
เออกลุ่มพวกนี้มันจะเป็นตัวดีทั้งหมดในโลกนี่แหละคือมันดีจนเขาสรุปให้แล้วแหละเออเราไม่ต้องไปสรุปเองหรอกเกษตรกรสรุปแต่ว่าเอาไปใส่แล้วมันงามผลผลิตมันขึ้นเป็นสองถึงสามเท่า
อืม ครับ
เวลาเอาไปใส่เฮ็ดจั่งใดคะ
ตัว
ละลายน้ำรึหว่านโลด
อ่าถ้าถ้าเป็นน้ำน้ำถ้าเป็นถ้าเป็นพวกน้ำหมักเราก็เอาไปผสมน้ำเพราะอัตราส่วนมันก็จะมีหนึ่งต่อห้าร้อย หนึ่งต่อพันอยู่แล้ว
ครับ
อ่าอย่างถ้ากรมพัฒนาที่ดินเขาเขาให้ไปทำน้ำหมักเนาะหัวหน้าเนาะอ่าเขาก็จะบอกว่ามันหมักเนี่ยมันเป็นกรด
ครับ
กันไปใส่ตรงๆปุ๊บมันก็ซ้ำยาขายานั่นแหละ
ครับ
เออเขาก็ต้องไปผสมน้ำอัตราส่วนเท่านั้นเท่านี้ก็คือจังเฮานี่แหละกินของเขาไปหลายๆกรดมันขึ้นกระเพาะเขาก็ต้องไปหาอีโน่กินจริงๆนะแต่ว่าเขากินสมดุลมันก็มันก็ทำให้ร่างกายเราปกติมันก็มันจะเป็นลักษณะเหมือนกันเห็นไหมส่วนทางดินก็ไม่มีเท่าไหร่ส่วนทางดินจะไม่ค่อยมีปัญหาคือใส่น้อยใส่น้อยใส่มากอยู่ที่งบประมาณ
ครับ ครับ ครับ
อ่าใส่มากก็งบประมาณขึ้นใส่น้อยก็มันบ่พอกิน
ครับ
ก็ประมาณนี้ครับโดยหลักๆ
ครับต่อเนื่องครับอาจารย์เมื่อกี้ที่ เอ่อ อะไรจุลินทรีย์สิบห้า
อ่าสิบห้าอย่างอ่าอ่าสิบห้าพอดอ
ครับสิบห้าอย่างเมื่อไหร่ สิบห้าพอดออ่าต่อต่อเลยอาจารย์เมื่อกี้กำลังพี่น้องกำลังได้ความรู้เลยครับ
อ่า อ่า อ่าคือสิบห้าพอดอเนี่ยมันทำหน้าที่คนละอย่าง
ครับ
อ่าขันเฮาหมักของเศษใหญ่ๆเฮาก็ใช้พอดอหนึ่งใช่ไหมพอดอสองก็ไปเกี่ยวกับน้ำหมักนะหัวหน้าอ่าพอ
ครับ
ใช่ครับ
ดอสามพอดอสามก็
สามก็จะเป็นไตรโคเดอร์มา
อ่าเป็นไตรโคเดอร์มาอ่า
อ๋อไตโคเดอร์มา ไตโคเดอร์มาในจุดเด่นมันคืออะไรครับอาจารย์
อ่าดูแลเรื่องเชื้อรา
เชื้อรา
ครับ
อันนี้พี่น้องเจอปัญหามากนะครับอาจารย์เนาะ
เออพวกทุเรียน
อืม
<laughs> ตัวสำคัญเออแต่ก็อย่างที่บอกว่าการทำเชื้อแต่ละตัวของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขาจะทำเขาจะทำในดอกการงานวิจัยงานวิจัยและก็งานห้องแลบนะหัวหน้าเนาะ
ใช่
กว่าจะสรุปออกมาให้พวกเราเนี่ยแต่เนื่องจากว่าพวกเรามันไม่มีห้องแลบมันไม่มีห้องอะไรมันก็มีแต่อยู่โล่งโจ้ง
อืม ครับ
บัดนี้เฮาสิเฮ็ดจังไดให้มันไปอยู่นำกัน มันตายไม่เป็นหรอกพวกนี้ถ้ามันตายจากโลกไปแล้วมันคงไม่มีแหละครับเพียงแต่ว่ามันจะอยู่ในรูปไหนแค่นั้นเองเขาก็เอามาขยายเชื้อเอาเห็นไหมเขาก็บอกว่าเอาไปใส่อะไรนะหัวหน้าถ้าเป็นทำตัวนั้นก็ไปใส่อันนั้นไปใส่อันนี้มันมีหยังก็ใส่ไว้เถอะครับเออมันบ่จำเป็นต้องว่าใส่อย่างเดียวดอกมันใส่เข้าไปไม่มีหยังกินมันก็กินมันก็หากินคือเฮา
ครับ ครับ
เห็ดออกในป่าเฮาอยู่เป็นกิโลเฮาก็ยังไปหาเห็นบ่ล่ะเฮามีขาแต่มันไปบ่ได้ของมันเฮาก็ต้องหาเติมให้มัน
โอ้ ครับ
หลักๆแล้วก็คือเขากินน้ำตาลเป็นหลัก โดยหลักการ
ครับผม อืม
แค่นั้นเองมีน้ำตาลให้มันกินมันอยู่หม่องใดมันก็อยู่ได้ดอกเออเฮาหมัก
ครับ
น้ำตาลนี่
ในถัง
อ่า
ยังไงครับ
น้ำตาลนี่เป็นเอหยังก็ กากน้ำตาลบ่
อ่าขอแต่มีความหวานครับ
อืม
เออบ่จำเป็นต้องว่ากากน้ำ
น้ำตาลอาจจะได้ความหวานจากผลไม้ก็ได้ผล
เออ
อ๋อ
ไม้สุกก็ได้ครับถ้าเกิดเราไม่สะดวก
ครับก็คือคือไอ้แต่ว่าขอแต่มันหวานเอาอย่างนั้นเถอะเออ
แต่ว่าเราขอให้เขาหวาน
อืมเขามีความหวาน
เออเน้นเน้นแต่ว่าบ่บ่ต้องไปสนใจว่าน้ำตาลหยังดอกอาจจากผลไม้ก็ได้อ้าวจากอีหยังที่มันมีความหวานแน่ล่ะไอ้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 หยังก็น้ำมะพร้าวหมู่นี่มันก็มีความหวานนั่นว่าอีหยังก็ได้ที่เฮาหาได้
อ่าใส่ หมักไว้จักมื้อล่ะค่ะจั่งเอาไปใส่ได้
อ่ะ ไอ้ถามว่าคันอยากให้ดีก็ให้เกินสิบสองเดือน
ครับ
อืม
ถ้าเดือนที่หนึ่งถึงเดือนที่สามเนี่ยพวกจุลินทรีย์ที่มัน
ปีขึ้น
กลับปีเกิดจุลินทรีย์มันจะสังเคราะห์ออกมาได้เอ็น
ในร่ม
พี เค
ครับ
เห็นไหมโดยหลักการอันนี้มันทางกรมเขาก็มีความรู้ให้อยู่แล้วแหละ
ครับ
พอมันได้ไปสักห้าหกเดือนเนี่ยพวกแคลเซียมแมกนีเซียมพวกนี้มันจะเริ่มมันจะเริ่มออกมา
ครับ
แต่พอจากเดือนที่หกจนถึงเดือนสิบสองเนี่ยมันจะมีธาตุอาหารเกือบทุกตัวแล้วแต่พืชตัวนั้นเราเอาอะไรมาหมัก
ครับ
อ่ะสมมติเอากล้วยมาหมักเข้ากับไปดูว่าพืชในกล้วยเนี่ยมันนี่ยังแน่มันก็จะได้พวกนั้นออกมา
ครับ
อ่ะเอาทุเรียนมาหมักล่ะ
อืม
เออ ถังหนึ่งก็สิปักหมื่นกว่าบาทเป็นตัวนึกปักเพื่อสองหมื่นกว่าบาทเป็นตัว
อาจารย์ย้อนกลับไปนิดนึงเมื่อสักครู่นี้ที่อย่างท่านหัวหน้าพูดไว้ว่าดินแต่ละพื้นที่เนี่ยมันแตกต่างกัน
<laughs> ครับผม
นะแล้วก็ไม่สามารถทราบได้ว่าดินตรงไหนเป็นกรดแล้วก็ต้องเพิ่มอะไร
อ่า
อันเนี้ยถ้าเกิดพี่น้องเนี่ยเบื้องต้นเลยพี่น้องเนี่ยต้องทำยังไงครับสมมุติว่าถ้าเกิดอยากเพิ่มในเรื่องของจุลินทรีย์หรือแร่ธาตุในในพื้นดินของตัวเองอะครับ
อ่า อ่ะหัวหน้าแต่ก่อนก็เคยแจ้งเนาะต้องมี พี เอช มาก่อน
พี เอช
หลักๆแล้วค่าค่า พี เอช กับค่าความเป็นกรดเป็นด่างของดินนี่แหละ
อ่า
นะครับ
ครับ
ปกติแล้วอ่ะพืชทั่วๆไปเขาก็จะชอบ พี เอช ที่กลางๆต่ำเป็นกรดเล็กน้อย
อืม
ครับ
นะครับเป็นกรดเล็กน้อยก็คือกลางมันอยู่ที่เจ็ดก็จะอยู่ประมาณที่ หกจุดห้า จนถึง หกจุดแปด ประมาณนี้เป็นกรดเล็กน้อยที่พืชทั่วๆไปจะชอบ
อ่า
ครับ
นะครับอ่าทีนี้ดินส่วนใหญ่อ่ะในประเทศเราเนี่ยของของเขตเป็นเขตกำลังพูดเป็นเขตนี่โซนบ้านเราเนี่ยมันเขตเขาเรียกว่าเขตร้อนชื้นเวลาฝนตกก็ตกหนักเวลาแดดก็
ประเทศเรานี้ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ประเทศเราเนี่ยแดดก็แดดจัดๆมันส่งเสริมให้ดินเนี่ยมีความเป็นกรด
ครับ อ๋อ
อ่าเพราะเพราะฉะนั้นมันก็แล้วแต่ที่ว่าอาจจะกรดกัดจัดมากๆหรือกรดพอดีกับพืช
ครับ
อย่างสมมุติว่าประกอบกับดินเข้าไปแล้วในดินโซนนี้โซนลพบุรี
พรี
อ่าสระบุรีเนี่ยเขาธรรมชาติดินเขาเป็นดินที่
อมไทยทางทางเหนียว
อ่า ออกเป็นดินทางดินเหนียวแล้วยังมีวัสดุที่เป็นปูนอยู่ในรอบบริเวณนี้เพราะ
ครับ ครับ
ครับ
ฉะนั้นมันก็ส่งเสริมให้ดินเนี่ย ค่าความกรดเป็นด่างของดินโดยส่วนใหญ่อะ
ครับ
ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรยกเว้นโซนที่ออกสีแดงๆ
ครับ
จัดๆตรงนั้นน่ะ
อ๋อ
พวก
นั้นก็จะเป็น
สังเกตยังไงครับอาจารย์
ดินสีแดงโซนนี้เฉพาะดินสีแดงกับดินทรายเท่านั้นที่จะออกเป็นดินกรด ครับถ้าเป็นดินเหนียวสีน้ำตาลจนถึงสีดำเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องความเป็นกรดแต่ว่าบางบางบริเวณเขาก็จะเป็นด่างจัด
อ๋อ อื
อ่าครับบางบริเวณก็จะเป็นด่างจัดโซนไหนที่เป็นด่างจัดสังเกตง่ายๆอาจารย์ก็สังเกตได้ปลูกมันมันก็จะออกสีซีดๆใบ
อ่า อ่าใบเหลืองๆ
ผมเป็นเรื่องเหลือง
เหลืองๆอ่าตรงนั้นอ่ะด่างจัดเลย
เออนั่นแหละตรงนั้นแหละอ่า
อ่านะครับแล้วก็
ครับ
ก็
ถ้าเกิดค่า พี เอช เขาก็ปกติอย่างเงี้ยดินก็พืชเขาก็จะปกติ
ครับ
อ่าอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นอ่าปัญหาของแต่ละ แต่ละที่แต่ละจุดก็จะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับปัญหาหลักๆก็คือหนึ่งไอ้ตรงที่มันเป็นด่างจัด
อ่า
อ่ามันก็ขาดธาตุอาหารละ
ครับ
อ่า
บางทีก็ไม่ได้ขาด
ครับ
แต่บังเอิญว่าตัวด่างน่ะมันไปบล็อกคือมัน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 ไปบล็อก
ใช่ครับ ในดินไม่ได้ใช่ขาดแต่ว่าพืชเขาจะขาด
ครับ ครับ
อ๋อในดินไม่ขาด
คือคือ ไม่ได้ขาดแต่
ใช่พืชแต่เขา
แต่พืชเขาจะขาด
พืชดึงไปไม่ได้
เอาไปกินไม่ได้
กินไม่ได้
อ่ะเอา
ที่เขาเอากินไม่ได้เพราะอะไรอาจารย์อยากนี่แหละพี่น้องยังไงตรงนี้แหละ
อ่ะเอาง่ายเอาง่ายๆ
ครับ
กดขึ้นท้องเจ้าลาบงัวลาบควายตั้งตัวหน้า
ก็ย่อยไม่ได้หรอก
เจ้าสิกินไหวบ่
กินไม่ได้แล้วอาจารย์มันอิ่มนะมันมันอืดท้องอืด
เอากระท้องมันอืดเอาทืดอยู่นี่
ครับอืม
ครับ
พืชน่ะ ในดินมันบ่อึดกินกับมันตั้งใส่จานไว้คือเฮานี่ล่ะ
ครับ
ไม่กิน
แต่ตัวมันน่ะรากมันมันปรับคากันบ่ทันได้มันบ่ประสานกัน
ตัวอย่างที่ถูกบล็อก
โอ
ครับ
เพราะว่า
้
ครับ
ก็ร่างกายมันดึงบ่ได้ไงเพราะว่าไอ้ดินมันเป็นด่างอยู่แม่นบ่ล่ะเออเห็นอาหารก็จักสิไปจังใดบัดนี้ด่างมันก็ขวางอันนั้นก็ขวาง
ครับ
ครับอาหารน่ะก็อยู่ไม่ได้อยู่ในรูปที่แบบกินได้
ท้องมันอืดไว้นะ เออ
ครับ
อ่า
พืชเอาไปกินไม่ได้
ก็
ครับ
จริงๆแล้วอ่ะเขาเรียกว่าอาธาตุอาหารที่เป็นประโยชน์จริงๆธาตุอาหารมีครบแต่ว่าอยู่ใน ช่วงที่ยังไม่เป็นประโยชน์ก็คือว่ายังเอาไปกินไม่ได้
ครับ
ยก
ครับ
จะได้มันจะสกินได้
ตัวอย่าง ตัวกลางเนี่ย
อ่ะก็ต้องปรับ พี เอช ให้มัน
อ่าครับตัวกลางเนี่ย
เอาพวกนี้ไปใส่
ค่าตัว P เนี่ยตัวกลางเนี่ยถ้าดินเป็นกรด
ครับ
ตัว P เนี่ยจะอยู่ในรูปที่แบบ เหมือน เอาไปกินไม่ได้พืชดูดดูดเข้าไป
ครับ
ดูดดูดดูดเข้าไปไม่ได้
กินไม่ได้ อ่าเหมือนถูกบล็อกไว้
ครับ
มันมันมันจะเป็นตัวกันเลย
กันไม่ให้พืชเอาไปกินได้อะไรอย่างนี้
ครับ
เพราะว่าพืชเนี่ยมันกินทางราก
อืม
ครับ
ตัวกลางเนี่ยมันคือช่วยเรื่องรากฟอสฟอรัสเนี่ยเออเห็นไหมพอตัวนี้มันมันมันเห็นอาหารอยู่เนี่ยมันไปจ่อกันอยู่เนี่ย
ครับ ครับอาจารย์
เออแต่แต่มันบ่สามารถดูดได้ตอนนี้เขาต้องไปปรับตัวนี้ให้มันลงเพราะว่าถ้าเป็นเป็นด่างมันสิแสดงอาการให้เห็นเพราะว่าเขตเขตนี้มันจะเป็นโรคใบโรคใบเหลืองเนาะแปลง
อืม ครับ อ่ะ อ๋อสังเกตมันเป็นว่ามันจะใบเหลืองใช่ไหมอาจารย์
เอาเอาคำว่าต้นบักต้นกล้วยที่เขาขี่รถผ่านกะเป็นกล้วยไอ้พันธุ์ไม้
ครับ อ๋อเป็นพันธุ์ใบด่าง
ด้วยไปไปไป
บ่บ่แม่นพันธุ์ใบเหลือง
ใบเหลือง ใบเหลืองอ๋
ไป
เออมานี่มันนี่ก็เป็นมันสีทอง
อ
มันสีทอง
ครับ
เออประมาณนั้นเฮา
ให้สังพี่น้องสังเกตแบบนี้
เออ
ครับ
ครับ
อันนี้พวกนี้นี่ถ้ามันกินอาหารบ่ได้มันสิมีหัวบ่ล่ะ
ไม่มีอาจารย์
เออมันก็ประมาณนั้นแหละมันก็จะได้ซ้ำนิ้วก้อยนิ้วโป้ยังประมาณนั้นมันก็บ่คุ้มค่าลงทุนอย่าลืมว่าการทำทุกอย่างแค่สตาร์ทเครื่องรถปุ๊บมันก็ต้องเปลืองเงิน
แมนครับ
อ่าครับฉะนั้นเขาถึงบอกว่าผมจะย้ำเสมอนะอ่าวันนี้ก็ เฮียหมูเนาะที่แกปลูกมันเนาะ
ครับ
อ่าอ่าเขาเรียกอะไรนะถ้าถ้าระดับคนปลูกมันด้วยกันเขาเนี่ยเป็นเซียนแกเนี่ยเป็นเซียน
เป็น
เซียนไม่ตามกัน <laughs> แต่บังเอิญว่าเซียนนี่ปลูกมันงามกว่าของอาจารย์อีกเออเห็นไหมเพราะว่าหนึ่งคือพอเข้ามารับความรู้ที่นี่เนาะเพราะว่าเฮียหมูเนี่ยเขามาถึงขับรถมาหาอาจารย์ที่นี่เลย
ครับ ครับ ครับ
ก่อนจะปลูกมัน พอมาถึงปุ๊บอาจารย์ก็ไล่ยาวให้เลย เสกมนต์คาถาให้
ครับ ครับ
<laughs> หนึ่งถ้าดินไม่ได้ ดินไม่ดี ดินไม่สมบูรณ์ พี เอช อะไรไม่ได้ปุ๊บ ผมก็บอกว่าอย่าลงทุน
ครับ
และเขาเป็นคนบอกว่าเออมันก็ถูก เพราะทุกอย่างแค่สตาร์ทเครื่องยนต์เนี่ยเราก็เสียตังค์แล้ว แต่ทุกวันเกษตรกรเนี่ยคือมันหนีบ่ออกไง
ครับ ครับ
พอหนีบ่ออกปุ๊บก็คือองค์ความรู้ไม่มีด้วยหลายๆอย่าง
ครับ
คือบางเทื่อสิไปหาหน่วยงานต่างๆปุ๊บก็จักสิไปเริ่มต้นคำถาม
แมนครับอาจารย์
จริงๆเลยเขาอยากไปเดี๋ยวผมถามหลายคนเลยอยากไปถามแต่ไปหูไปจังสมมติมาเจอทางมาเจอหัวหน้าอ่ะอย่างแม่มาเจอหัวหน้าเนี่ยแม่จะถามหัวหน้ายังไงถ้าไม่ใช่ผม
ครับ
บ่ก็ถามบ่ได้แล้วบ่รู้คิดบ่ออก
เออ
คิดบ่ออกเห็นบ่มันบ่คือผม
ครับ
ผมนี่ถามคำถามจนหัวหน้าจอบบ่ถือพุ่นล่ะ
แม่น
ครับอืม
แม่นบ่ล่ะเออนั่นล่ะมันเป็นลักษณะนี่เพราะนั้น
ครับ
การที่สิไปซื้อกับพี่น้องเกษตรกรบางเทื่อหน่วยงานก็ไปก็จักสิไปเริ่มต้นจากไหนเพราะเกษตรกรบ่ถาม
ครับ
เพิ่นก็ตรัสรู้บ่ได้
ครับ
มันบ่แม่นไปขอหวยเจ้าแม่ตะเคียนพอไปรูปรูปหาหาได้ไงแม่นบ่ล่ะบางทีหัวหน้าถือเอกสารไปอยากกี่ไห้สารพัดนี่เกษตรกรก็นั่งซื่อลืออยู่จังซี่จักสิถามอีหยังจักสิบอกอีหยังนะ
อ๋อ ครับ เออ แม่นครับ
พวกพ่อดอเนี่ยเพิ่นก็ไปแจกเพิ่นก็ให้ไปขอนะแล้วขอมาไว้ก็ใส่ตะกร้าไว้อยู่ข้างบันได
อ่า ถูก เออ
เออ
อันนี้บ่เห็นไปใส่จักเทื่อสู
<laughs> โอ้ยฟ้องหัวหน้าผมคักแต่
โอ๊ยฟ้องเลยเนาะเสียดายงบประมาณแผ่น
ครับ ครับ
ก็เข้าใจบัดนี้เพิ่นนี่สนับสนุนบ่แม่นว่าเพิ่นว่าเสียดายงบประมาณเนี่ยเพิ่นอยากให้พี่น้องเนี่ยไปสร้างเอา
ดินเนาะว่าซั่นดอก อ่ะเจ้าของนี่เสียดาย
ครับ
<laughs> นั่นล่ะ
เสียดายแทนเพิ่น
เออเสียดายเสียดายเสียดายเพิ่นก็เอาไปเฮ็ดยังว่าผมก็จะบอกว่าเอาไปเฮ็ด
อ่ะเจ้าของเฮ็ดอยู่แต่ว่าผู้อื่นน่ะนะ
ครับเข้าใจอยู่ครับนะผมอันนี้ก็คือฝากพี่น้องนะก็ว่าคือทุกคนนี่คือว่างบประมาณที่หน่วยงานเอาให้มีแต่แนวดีๆหรอกครับ
อืม จ้ะ
ครับ
ดีล่ะ
เอาไปประยุกต์ให้แน่
ครับ
เออคันบ่ได้ถามคันบ่กล้าถามทางหน่วยงานราชการมาถามอาจารย์พจน์รับปรึกษาทั้งประเทศ
ครับผม
<laughs> บ่ต้องย้าน <laughs> ผมก็เป็นหมอดินเนาะอ่า
ครับ ครับ หัวหน้าครับทีนี้ในเรื่องของไอ้พี่น้องอำเภอท่าหลวงเนี่ยที่ได้มาทำวิสาหกิจชุมชนในเรื่องของทำดินเนี่ยตรงนี้เนี่ยความรู้สึกของหัวหน้ามันเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆผมมีความยินดีนะยินดีมากๆที่แบบอ่ามีอย่างน้อยๆอ่ะเราเรามาในเรื่องของการเติมธาตุอาหารเข้าไปถูกวิธีเกษตรกรมีความเขาเรียกว่ามีความอ่าตื่นตัวแล้วก็ใส่ใจที่จะอ่าปรับปรุงดินอย่างถูกวิธี
ครับ ครับ ครับ
นะครับอ่าไม่ใช่ว่าเราจะไปมุ่งเน้นแต่ในเรื่องที่ว่าอ่าเกษตรที่เกี่ยวกับอ่าปุ๋ยเกษตรเคมีอย่างนั้น
ครับ
ครับ
นะเป็นหลักนะครับอ่าการเติมอ่ะสารอินทรีย์เข้าไปเนี่ยในดินเนี่ยมันมีมันทำให้ดินเนี่ยมีความยั่งยืนในการใช้ใช้ประโยชน์นะครับอันนึงอ่ะเป็นที่มันจะได้เลยก็คือความยั่งยืนดินน่ะไม่เสื่อมที่เราพูดกันถึงเรื่องดินเสื่อมดินเสื่อมคือมันเสื่อมเนี่ยมันเสื่อมมาจากอ่าตัวอินทรีย์วัตถุในดินอ่ะมันหาย
ครับ อืม อ๋อ มันหาย
นะครับอ่าเพราะนั้นไอ้ตัวนี้ถ้าหายไปเนี่ย balance ทุกอย่างมันจะเริ่มเสียนะครับเริ่มจากตัวแรกที่อาจารย์พจน์พูดถึงคือค่า
ครับ
พี เอช เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นที่จะทำให้ดินเสื่อม
ครับ
นะครับถ้าตัวถ้าเหล่านี้มันเกิดขึ้นมามันก็จะตามมันไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ทีนี้ตอนเอากลับมาใช้เวลานาน
ครับ
ครับแต่ว่าถ้าเราเริ่มต้นอย่างถูกวิธีอย่างอย่างถูกทิศถูกทางอ่ะมันจะทำให้เราลงทุนไปแล้วมีความยั่งยืน
ครับ อ๋อ
อ่าครับอันนี้ผมก็รู้สึกยินดี
อ่ะอย่าง อย่างที่หัวหน้าพูดเมื่อกี้พอมันเสื่อมปึ๊บคันเปรียบเป็นคนก็คือคนเป็นเบาหวาน
อืม
เพราะมันเป็นเบาหวานปุ๊บมันมีอย่างตามมา
ก็
เบาหวานความดันอะไรตามมา
โอ้กับส่วนหมู่
ไขมันแล้วเนาะ
เยอะ
มานำเหรออาจารย์
ความดัน
เออ ถ้า พี เอช มันเคลื่อนเหมือนที่หัวหน้าพูดเนี่ยนั่นละคันให้เปรียบเป็นคนก็คือ พี เอช ของเบาหวาน
ครับ
คัน พี เอช เบาหวานมันเคลื่อนเมื่อใดปุ๊บพวกเจ้าสิได้ของแถมแบบเผลอๆได้โรคมาพร้อม
อืม นะครับ
<laughs> ถ้าเปรียบตัวเรากับดิน พี เอช มันเคลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวาก็เหมือนกันเราก็เหมือนกัน
ครับ
เจ้าล่องเข้มไปปุ๊บตอนนี้ไตมาอย่างมาขันหวานขันมาปุ๊บความดันโลหิตอย่างมัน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 สีพ่วงกันเอง
ครับ ครับ
ถ้าเราเปรียบตัวเราใส่พวกนี้ปุ๊บกับเปรียบตัวดินใส่ตัวลักษณะเหมือนกันเกษตรกรจะมองเห็นภาพพอมองเห็นภาพปุ๊บก็สิมาใส่ใจว่าเออที่เฮาเฮ็ดนี่เฮาเฮ็ดเพื่ออีหยัง
ครับ ครับ
เฮาหนีจากดินเฮาบ่ได้
ครับ
เพราะว่าพ่อแม่เพิ่นรักษามาเฮาก็ต้องปลูกของ
อืม
อย่างที่หัวหน้าพูดว่าปลูกจะยั่งยืนมันก็ต้องทำตรงนี้ให้ก่อน
ครับ
ทำให้ก่อนเนี่ยมันก็คือมันก็คือใส่พ่อดอเนี่ยแหละไปบริหารจัดการ
ครับ
พอดอหนึ่งจนถึงพอดอสิบห้าจนจุลินทรีย์สังเคราะห์เนี่ยพวกนี้มันเป็นตัวบริหารจัดการไอ้สิ่งที่เราเห็นดำๆเดิมๆนี่ให้มันย่อย
ครับ
พอมันย่อยปุ๊บมันก็สิถ่ายมูลออกมาถ่ายขี้ออกมาขี้มันมันสิเป็นค่าพี่เฮ็ดแลกเปลี่ยนอยู่แล้ว
ครับ
มันสิแลกประจุได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ได้มันสิเฮ็ดได้สะดวก
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่าจุลินทรีย์บำบัดและก็ธรรมชาติบำบัดด้วยตัวมันเอง
ครับ
แต่ว่านี่ปุ๋ยเคมีเนี่ยหน่วยงานข้าราชการอะไรเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธ
อืม ครับ
เพราะว่าถ้ามันมีพวกนี้ในดินเยอะกลุ่มจุลินทรีย์ตั้งแต่พอดอหนึ่งถึงพอดอสิบห้าเนี่ย ขันมันมีอยู่ในดินเยอะเจ้าฉีดยาขาแมลงฉีดยาขาหญ้าเจ้าฉีดทุกอย่างมันก็มีตัวไปกินไปทำลายมัน
อ๋อ ครับ
แม่นบ่ล่ะเพราะว่าเขาธรรมชาติบำบัดมาให้แล้วเนี่ยเพราะว่าจุลินทรีย์กลุ่มนี้กลุ่มไมโครไลซ่าก็ดีกลุ่มบาซิลลัสก็ดีกลุ่มต่างๆก็ดีพวกนี้เขาฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ยจุลินทรีย์พวกนี้อยู่ใต้ดิน
ครับ ครับ
ถ้ามันมีหลายมันบ่กล้าตายเหมือนดอก พอหญ้ายุบลงไปปุ๊บมันหูว่าหญ้ายุบแล้วสารเคมีมันเริ่มอ่อนแรงเริ่มแล้วมันขึ้นมายองซอย
อืม มันก็ขึ้นมาอีกอ๋อ
มันก็มาขยายเผ่าพันธุ์ได้อีก
ครับ
มันก็ซอยเกื้อกูลกัน
ครับ
แต่สู้มือเขาเพชรจังสันบ่ล่ะ
บ่ล่ะครับ
พ่อดอหนึ่งสองดอสิบหาอยู่ไสไม่ไงอยู่ตะกร้า
อยู่ตะกร้าพุ่นน่ะครับอื
อยู่ตะกร้า ทางบันไดขึ้นบ้าน
มนี่
<laughs> ทางบันไดขึ้นบ้าน
บ่เอาเข้าในบ้านพร้อมนะ
เออเห็นว่า
มันหก
แล้วมันสิไปซอยยาขายยาให้เสื่อมสภาพได้บ่ปุ๋ยเคมีได้บ่
แล้วบ่ทัน
บ่ครับ
นั่นล่ะคือตรง
ใจเนาะ
อืม
นี้เขาถึงบอกว่าถ้าพระแม่ธรณีเราหายป่วยหรือมันมีค่าพี่เฮ็ดตัวเดียวได้
ครับ
เฮ็ดหยังมันก็ได้อันนี้ผมปลูกมันสามสามอาทิตย์แรกนี่เหลืองยังก็ผ้าห่มยังก็ห่มผ้าเหลือง
เฮ็ดจั่งใดทีนี้
อืม
ตอนนี้เราก็เอายิบซ้ำกับฮิวมัสไปโรยรอบโคนเสร็จแล้วเราก็ใช้ปุ๋ยของเราโรยรอบโคนแล้วก็ฉีดน้ำหมักอาจารย์เดี๋ยวนี้มันมีเหลืองอยู่บ่บัดนี้นี่คือการเร่งปรับ
ว่า
พี เอช ให้มันเพราะว่า
ครับ
พี เอช ตอนแรกมันอยู่ประมาณสิบเอ็ด
ครับ
อ่าเราก็ปรับ พี เอช ให้มันเหลืออยู่ประมาณเก้าเหลือแปดตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม ก็ถือว่าผ่านละอ่าตัวนี้แค่นี้เอง